มาเฮ็ดเมนูที่สามีมักกินจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเก็บผักในสวนเฮาไปใส่นำจ้ะ เมนูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จ้ะพี่น้อง ผักคะน้าเฮาเบิดแล้ว เฮาก็เก็บเอาแขนงกะหล่ำปลีนี่ล่ะจ้ะ กรอบแซ่บดีจ้า แล้วก็บ่ขมพร้อมเด้อพี่น้อง แขนงกะหล่ำปลีแตกออกมาหกเจ็ดแขนงจ้ะ หลังจากที่เฮาตัดหัวใหญ่ออกกินแล้ว ก็สิประมาณนี้จ้ะ ปล่อยไว้ให้มันห่อก็ได้จ้ะพี่น้อง ห่อมันก็สิห่อเป็นห่อน้อยๆ ก็แซ่บกรอบดีคือกันจ้ะ เส้นใหญ่จ้า เตรียมไว้แล้ว ซื้อมา 1 กิโล ก็ผัดบ่เบิดดอกจ้า เพราะว่ากินสามคนจ้ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่กระเทียมลงไปจ้า ใส่หมูลงไป ผัดหมูให้สุกจ้ะ เมนูนี้ถ้าใส่ไข่หลายแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ผัดรอบนี้ใส่สองหน่วยจ้ะ ผัดไข่ให้สุก การเฮ็ดกับข้าวก็บ่มีสูตรตายตัวดอกจ้ะพี่น้อง ตามใจคนกิน คนมัก มักรสชาติใดจ้ะ เฮือนเฮามักรสใดก็ใส่แบบนั้นล่ะจ้ะ ใส่ซีอิ๊วดำจ้ะ ซอสหวานซีอิ๊วดำนี่ล่ะ กับซอสฝาเขียวจ้า ใส่ให้นัวไปเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ใส่ซอสหอย น้ำตาล 3 ช้อนจ้ะ ผงชูรส แล้วก็ผงวิเศษจ้ะพี่น้อง ผัดให้เข้ากันจ้า เติมผักลงไปจ้ะ แขนงกะหล่ำปลีเฮา เติมถั่วงอกจ้า สุดท้ายหมู่เลย เพราะว่าเฮาสิบ่ผัดถั่วงอกให้สุกแฮงนะจ้า เรียบร้อยจ้า เมนูนี้สามคนคนละจานพี่น้อง ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จ้า ตักเสิร์ฟสามีกับลูกชายจ้าพี่น้อง กินแล้วก็ไปเบิ่งบั้งไฟต่อจ้ะ มื้อนี้อยู่พิกัดอยู่โคกสะอาดจ้ะ น้ำขุ่นพุ้นละ มักหลายลูกชายกับพ่อเพิ่น มากินนำกันจ้าพี่น้อง เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า